สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ก็หลังจากห่างหายกันไปวันสองวันนะครับ พอดีงานยุ่งๆนิดหน่อยนะ <laughs> โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มีด่านนะครับที่เปลี่ยนไปนะครับ จากตีงูนะครับ ก็มาหาอาหารนะครับ ให้กับเจ้าตัวกระต่ายนะครับ ก็ด่านนี้นะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เล่นเหมือนเดิม
占いによればこうですね。
ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เหมือนทีมตีงูเป๊ะนะครับ
我が
ไม่ต้องคิดอะไรมาก
お主を幸せにしてみせよう。
เราต้องทำไอ้ตัวข้าวปั้นสีแดงเนี่ยนะครับ ให้มันได้มากกว่า ยี่สิบเก้า นะครับ แค่นี้เราก็จะได้ของรางวัลที่ดรอปออกมาดีที่สุดในดันนี้แล้วนะครับ
ここ、陰陽師様。ここ、戦場だよ。陰陽師様。ここ、戦場だよね。陰陽師様。ここ、戦場だ。陰陽師様。こ戦場だ。陰陽師様。
โอเคนะครับ ก็จะได้ในส่วนของข้าวปั้นสามนะครับ แล้วก็ตัวดังโงะนะครับสามเนาะก็เหมือนเดิมครับ ตีให้มันได้มากกว่า ยี่สิบเก้า นะครับ ไอเซตอาหารนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็แค่เปลี่ยนจากงูนะครับ มาเป็นในตัวของพวกมอนต่างๆนะครับ แล้วก็ให้เราเก็บเจ้าตัวของไอ้ข้าวปั้นสีแดงนะครับ ให้มันมากกว่า ยี่สิบเก้า นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แค่นี้นะครับ มาอัปเดตนิดหน่อยเนาะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวไปละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย